ทุกคนกำลังมองว่าแม่เป็นคนไม่ดีแม่เป็นคนมีชู้ขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวทำไมถึงไปคนเดียวอะเหรอเพราะมันไปสองคนไม่ได้ไงคะ อนามัยเขาไม่ได้ต้องการ คู่ครอง เขาไม่ได้ต้องการคนรัก เขาต้องการแค่ผู้หญิง คนที่สาวิตรีไว้ใจที่สุดต่างหาก ที่สามารถฆ่าสาวิตรีกับสดิ้งได้นะ
ช็อกทั้งกกอกแม่น้องชมพู่ประกาศเลิกสามี คนไว้ใจทำเจ็บสุด ไปชมกันได้ในคลิปนี้
มันมีผลกระทบ มากมายเลยสำหรับแม่สากับดิ้งนะคะสองแม่ลูกเรายังต้องขายของต่อไป โดยที่ต้องมาทนกับการสาดเสียเทเสียว่าเรากลายเป็นคนมีชู้กลายเป็นคนที่ มีคนอื่นนะ เชื่อว่าไลฟ์นี้อนามัยฟังอยู่ 10G ขอบคุณนะคะเข้ามานะเชื่อว่าไลฟ์นี้อนามัยฟังอยู่พี่แสวงสวัสดีค่ะ ออกมา พูดอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแบบลูกผู้ชายได้ไหมอนามัยนะ คนที่มีคนอื่นไม่ใช่สาวิตรีค่ะถึงแม้ว่าสาวิตรีจะอยู่ในลุคที่เหมือนมีความสุข นะ เธอออกมาเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิเธอทำอะไรไว้กับครอบครัว นะ ทุกคนมองภาพอนามัยน่าสงสารใช่ไหมคะ สาวิตรีใช้งานใช่ไหมคะ นะภาพเขาสวยงาม ภาพเขาดี ส่วนหนึ่งเกิดจากแม่สาเองที่วางกรอบให้เขา อยู่ในนั้น แต่ในเมื่อวันหนึ่งที่ เขาออกนอกกรอบที่เขามุดออกไปนอกกรอบแล้วเรา มันเกินกำลังที่เราจะดูแลนะคะนะ ไม่ลงลึกหรอกพี่เสือแต่หนูจะพูด ก็คือ หนูไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรผิดเหมือนที่ทุกคนมองนะ เรื่องนี้ลูกรู้ ญาติสองฝั่งรู้นะคะ ญาติผู้ใหญ่ทางบ้านแม่สาญาติผู้ใหญ่ทาง ของพ่ออนามัยเองก็รับรู้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมาตกลงกันแล้ว2 ครั้งครั้งแรกก็ยังให้อภัย นะอนามัยเขาก็ยังไม่เลิก แล้วก็มีครั้งที่2อีก คนที่ทำผิดต่อครอบครัวไม่ใช่สาวิตรี ครอบครัวแม่สานะ ตั้งแต่เกิดคดีน้อง ทุกคนจะรู้เลยว่า คนที่สาวิตรีไว้ใจที่สุดต่างหาก ที่สามารถฆ่าสาวิตรีกับสดิ้งได้นะ แม่สาเป็นคนที่พูดอะไรไม่ใช่ไม่มีหลักฐานนะสาวิตรีไม่ใช่คนพูดอะไรที่ไม่มีหลักฐาน กว่าจะพูดกว่าจะออกมาพูดเนี่ย ต้องเจ็บมาเป็นปี ทุกคนกำลังมองว่าแม่เป็นคนไม่ดีแม่เป็นคนมีชู้ขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวทำไมถึงไปคนเดียวอะเหรอเพราะมันไปสองคนไม่ได้ไงคะ เพราะไปกับเขาไม่ได้ นะ ทำไมแม่ต้องขับรถอนามัยรู้ดีว่าทำไมแม่ต้องได้ขับรถ คุณทำอะไรกับเรา จนต้องไปขับรถคนเดียว แกล้งสารพัดเวลาอยู่ในรถทั้งเบรกทั้งอะไร นะ สุดท้ายเธอก็ต้องการแต่ผู้หญิงเธอไม่ได้ต้องการเมียไม่ต้องได้ต้องการคู่ครองหรือว่าคนรักเธอต้องการแค่ผู้หญิงเธอไปคิดดีๆนะอนามัยว่าเธอต้องการเราหรือเปล่า ให้อนามัยเขาพูดเองแล้วกัน ว่าเขาทำอะไรไว้กับเราสองแม่ลูก
ด้านพ่อน้องชมพู่ก็ยอมรับว่านอกใจจริง อยากขอโอกาสปรับปรุงตัว เพื่อให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม ไปรับชมกันได้ในคลิปนี้
ผมก็จะขอโอกาส อีกสักครั้งนะครับ ถ้าได้โอกาสนั้นนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมขาดแม่ชมพู่ไม่ได้นะครับ แต่ตอนที่ผมทำผิด ผมไม่คิดหน้าคิดหลังเอา อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะครับ ผมก็อยากจะออกมาไลฟ์ พูดเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้จะว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเรา แยกบ้านกันอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นมันยังไม่หนักขนาดนี้นะครับ มันหนักที่ตัวผมแหละนอกใจครับ ผมก็ขอโทษพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจะขอโอกาสอีกสักครั้งครับ แม้จะมีตีนหลายก็บ่เป็นหยังครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ